พี่น้องมาฮอดกับมาหุงข้าวไว้ถ่ายาย หุงข้าวไว้ถ่ายาย กินป่นค่ะ มื้อวานนี่กินลาบแล้ว นี่ถั่วลันเตาที่เราเก็บ หน่วยหนึ่งก็ยังเนาะ ตอนเก็บอยากกินให้เบิ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันฝนตกแล้วมันขี้ดินหลายหัก
Den 26. Der skal vi til afslutning.
เอาไหม
Med baby i skole klokken 4.
Skal vi?
Ja, vi skal. Det kan vi ikke bare sige nej til.
อืม
เมื่อไหร่
วันที่ 26ยาย
ไปไหน
ประกาศที่นั่นแล้ว
ไปไหน
ต้องไปเรียนจบคือได้ไปโรงเรียน4 โมงแลง
มึง
วันพุธแม่
คุณเพิ่ม
อืมก็รูปเอาอยู่
Den er afdæmpet. Ja.
ดูดิ
Åh.
มาพี่น้องมา
Ind til din mor derovre. Siger, skal spise.
ดูเขา คุณยายไปเก็บผักกาดหินมาอืม
Han har øje i sin.
แม่นจะบอกพอดีดีไทยคือผักเพี้ยเผาเฮียนแล้วค่อย
Nå, så ryger den ikke, eller hvad, når du bruger det?
เออพอดีดีฟิตดีหินตุก
Ja.
เผาเฮียนแล้วพี่น้อง เอาไก่เข้าแอร์ไฟอันกระดาษหมด มาแบบ
กระดาษที่ไหน
กระดาษห้อง กระดาษห้องมันไม่ให้น้ำมันมันย่อยหมดส้มผักเข้ากันค่ะเข้าปากหมดเลย
แซ่บไหมเผ็ด
เผ็ดหยังเดียวนะ
แก้ว
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่งอขามาเด้อมันในป่นปลานะ ไม่ใช่ลาบปลาดุกป่นปลา จะกินละลาบปลาดุกกับแบงค์ให้อยู่ ปานมากเกษตรแล้วพี่น้องค่ะปานมาเกษตรบ้านเฮากินกับผม หวาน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  เนาะ แซ่บมากเกษตร พี่น้องเลยว่าจะเป็นมือสดลวดเนาะเทิงกินเทิงเว้าบ้าบ้าอยู่ เป็นคนทรงนี่พี่น้องเอ้ย เป็นคนสวดลวดยันแต่บ่ได้แววน้ำมู มามา